จิ้งจกร้องทัก
โบราณเขาบอกว่าถ้าจิ้งจกร้องทัก ถ้าเรากำลังจะออกไปไหน ให้ยกเลิกการเดินทางนั้นทันที ความโชคร้ายจากการร้องเตือนของจิ้งจกเนี่ย ถ้าออกไปข้างนอกก็จะได้รับอุบัติเหตุหรือไม่ก็เสียทรัพย์สิน
ตุ๊กแกร้องกลางวัน
เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องดังตอนกลางวันตั้งแต่รุ่งเช้าจนถึงพลบค่ำให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัวเราควรหาทางป้องกันไว้ก่อน
นกขี้รดหัว
โบราณว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกนกขี้รดหัวให้ถือว่าความซวยกำลังจะมาเยือนอาจได้รับอุบัติเหตุอันตรายมีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจทางที่ดีควรงดออกจากบ้านไปก่อนและตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะคะทุกคน
ผึ้งทำรังในบ้าน
บ้านใครเคยมีผึ้งมาทำรังในบ้านบ้างโบราณเขาว่าอย่าไปไล่หรือไปทำลายมันเชียวล่ะไม่เช่นนั้นจะเกิดหายนะในครอบครัวทางที่ดีนะคะก็ปล่อยให้ผึ้งมันทำรังของมันไปยิ่งรังใหญ่มากเท่าไหร่ครอบครัวก็จะยิ่งมีโชคลาภมากขึ้น
เสียงร้องเรียกตอนกลางคืน
โบราณมีข้อห้ามว่าถ้ามีเสียงเรียกตอนกลางคืนอย่าขานรับเด็ดขาดให้เงียบไว้เพราะนั่นอาจเป็นเสียงของดวงวิญญาณมาร้องเรียกก็ได้แต่ถ้าหากเราเผลอขานรับก็จะเป็นการเชื้อเชิญดวงวิญญาณเข้าบ้าน
ผิวปากในบ้านตอนกลางคืน
โบราณห้ามผิวปากในตอนกลางคืนเพราะเชื่อว่าจะเป็นการเรียกผีเข้าบ้านซึ่งจะก่อให้เกิดความโชคร้ายกับคนในครอบครัวและจะอยู่กันไม่เป็นสุข
กลิ่นธูปยามวิกาล
ถ้าหากเราได้กลิ่นธูปยามค่ำคืนโดยที่ไม่มีใครจุดธูปเลยโบราณว่าไว้ว่านั่นเป็นดวงวิญญาณของญาติสนิทมิตรสหายที่เพิ่งจากไปไม่นานแวะเวียนมาหาอาจจะด้วยความคิดถึงหรือความเป็นห่วงดังนั้นถ้าเราได้กลิ่นธูปโบราณว่าไว้ให้จุดธูปหนึ่งดอกโบราณกล่าวว่าขอให้ดวงวิญญาณนั้นไปสู่ภพภูมิที่ตัวเองจากมา
หวีหัก
หากเรากำลังหวีผมอยู่ดีๆแล้วเกิดหวีหักขึ้นมาโบราณว่าไว้ว่าจะมีลางร้ายหรือเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอาจมีการทะเลาะวิวาทหรือสูญเสียของรักจึงต้องแก้เคล็ดด้วยการทิ้งหวีอันนั้นไปอย่าเก็บไว้เป็นอันเด็ดขาด
ห้ามเผาศพวันศุกร์
มีความเชื่อว่าวันศุกร์เนี่ยเป็นวันมงคลเป็นวันแห่งโชคลาภเป็นวันแห่งความร่มเย็นเป็นสุขจึงไม่ควรประกอบพิธีที่แสดงถึงความโศกเศร้าเสียใจ
ห้ามผู้หญิงมีครรภ์ไปงานศพ
งานศพเป็นพิธีกรรมของคนตายเป็นเรื่องของการส่งดวงวิญญาณเมื่อผู้หญิงท้องไปร่วมพิธีกรรมนี้ดวงวิญญาณของคนตายอาจไปรบกวนทารกที่อยู่ในครรภ์